ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง tarot underscore min ห้าหกเก้า กันนะคะ วันนี้ random คลิปกันเนาะในหัวข้อที่ว่านะคะ เรื่องที่คุณอดทนรอคอยมานานนะคะ จะสำเร็จไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอันนี้นะคะคุณได้ Seven of Swords ค่ะ อืม มันมีโอกาสที่บางทีเนี่ยคุณอาจจะโดน โดนใครบางคนเขาหลอกหรือว่ามีใครบางคนเขาไม่จริงใจกับคุณนะคะ บางคนอาจจะโดนหลอกให้ลงทุนอะไรบางอย่าง หรือว่าหลอกลงทุนให้ทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ซึ่งนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนกลับมานะคะ ทุกคนเนาะ The Hermit ค่ะ บางทีการที่คุณอยู่แบบปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นข้อดีนะคะ มันจะส่งผลดีสำหรับตัวคุณเนาะ คุณลองพยายามนะคะ หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม หาประสบการณ์ ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะพัฒนานะคะ กับสายงานที่คุณทำได้นะคะ ทุกคน สิ่งที่คุณพยายามเนี่ยค่ะ คือบางทีคุณถ้าเกิดว่าใครที่ฝักใฝ่ในเรื่องของการเรียนรู้มากๆอะค่ะ ทุกคน มันมีโอกาสที่คุณจะสามารถนำความรู้นั้นนะคะ มาต่อยอดกับธุรกิจการงานของคุณได้ หรือว่าคุณอาจจะนำความรู้ของคุณนะคะ ไปแก้ปัญหาสิ่งที่คุณเคยโดนหลอกมาได้ค่ะ เนาะ นาย เอ้ย Eight of Wands ค่ะ แปดดาบ เอ้ย แปด ขออภัยนะคะทุกคน แปดไม้ค่ะ มันจะมีคุณอะเป็นคนที่บางทีคุณเป็นคนคิดเร็วทำเร็วเนาะ ใจร้อนทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าให้ให้คุณลองสงบลงพยายามทำตัวเองให้ช้าลงนะคะ คิดให้ช้า คิดผ่านกระบวนการคิดให้เยอะๆ ทำให้ช้าลงนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะ อืม และสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยค่ะ มันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะบางทีการทำอะไรเร็วไปเนี่ยค่ะ มันมีโอกาสผิดพลาดนะคะ ทุกคน เก้าถ้วยค่ะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยเนาะจากอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคน คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความคิดในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาค่ะ คุณ คุณพยายามปล่อยมันเนาะ ปล่อยมันไปนะคะ หรือว่าบางทีช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปตามสถานที่ที่ติดแหล่งน้ำนะคะ เป็นทะเล ทะเลสาบ น้ำตกนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นระวังด้วยเนาะ คุณเป็นคนที่มีหาความสุข หาความสงบให้กับตัวคุณเองได้โดยที่คุณแบบไม่ต้องไปง้อใครอะค่ะ แล้วก็ เวลาคุณ คิดจะทำอะไรก็แต่คิดว่าคุณจะมี connection ที่ค่อนข้างดีเนาะ The World ค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของการส่งออก ด้านของการต่างภาษาต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะมีการ ประสบความสำเร็จ ในด้านอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นด้านการเรียนด้านการงานนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนั้นๆ คุณจะมีการเติมเต็ม ให้กับตัวคุณเองได้ดีนะคะ จากเมื่อก่อนเก้า เก้าถ้วยใช่ไหมคะ ยังไม่เต็มสิบเนาะ พอ The World ปุ๊บนะคะ คุณมีการเติมเต็มอย่าง เอ่อ อย่างสมบูรณ์นะคะ คุณจะมีการเติมเต็มตัวเองอย่างสมบูรณ์ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย แม่หมอคิดว่ามันจะดีนะ Eight of Cups ค่ะ อ่า บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์บางคนอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ดิบได้ดีนะคะ ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีโชคเนาะ มีโชคใน ในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นโชคในเรื่องของ การ การงานนะ ก็เป็นไปได้นะคะทุกคน ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับผับบาร์ที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แม่หมอคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ คุณจะเจอ กับ เอ่อ ผลประกอบการที่คุณค่อนข้างที่จะพึงพอใจเนาะ ต่อไปนะคะ Knight of Swords ค่ะ คุณเป็นคนที่เวลาคุณเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสู้นะคะ คุณจะแบบเผชิญหน้ากับมัน คุณจะไม่แบบ ปลีกตัวออกมา คุณพร้อมสู้ คุณพร้อมลุย คุณพร้อมที่จะแบบ พร้อมไฟอ่ะทุกคนเนาะ จนบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีแบบความใจร้อนไปนิดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของอารมณ์คุณจะต้องควบคุมให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะคะ หรือว่าการกระทำก็แล้วแต่นะคะทุกคน ขอให้คุณใจเย็นเนาะ ต่อไปนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ นี่นะคะ ในเรื่องของ การเงินค่ะ การเงินของคุณเนี่ย ใครใครที่อดทนในเรื่องของการการเงินที่มันแย่ๆมานานนะคะทุกคน คุณจะได้รับแบบช่วงนี้คุณจะมีโชคเนาะ โชคที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองอะค่ะ จากที่คุณแบบสู้มา จากที่คุณแบบทำงานแบบ งกงงกมาอะไรเงี้ยค่ะ คือคุณจะได้เงิน ในส่วนนี้นะ มันจะพอที่จะ ดูแลตัวคุณเอง แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักได้ด้วยนะคะทุกคน หรือว่าบางคนเป็นไปได้เนี่ย คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินเงินมรดกหรือว่า ของชิ้นใหญ่ๆค่ะทุกคนที่มันตกทอดมาจากบรรพบุรุษของคุณเนาะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของพระเครื่องก็ได้ค่ะ พระเครื่องนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายคุณส่งต่อมาให้กับคุณนะคะ ของที่แบบของดีอ่ะทุกคนเนาะ The Hangman ค่ะ การที่คุณได้อดทนทำอะไรมาบางอย่างเนี่ย คุณผ่านการเรียนรู้ คุณผ่านการเสียสละ คุณผ่านการรอคอยนะคะ คุณจะเป็นคนคนใหม่ที่ awaken นะทุกคน คุณจะมีการตื่นรู้อะไรบางอย่าง คุณจะรู้ว่า การที่คุณเสียสละบ้าง มันก็ไม่แย่ หรือว่าบางทีการที่คุณอยู่นิ่งๆไปก่อน มันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลามาก หรือว่าระหว่างที่คุณรอ คุณลองหาความรู้เพิ่มเติม ทำอะไรบางอย่างตัวเองเพิ่มเติม เคลียร์พลังงานตัวเองนะคะ เนาะ มันเป็นบางทีเนี่ย การที่เราอยู่นิ่งๆ หรือว่าการที่เรา อยู่เฉยๆ มีการรอ ระหว่างการรอคอยอะไรบางอย่าง คุณลองหา activity อะไรบางอย่างทำนะคะ เพื่อ เคลียร์พลังงานของตัวคุณเองเนาะ เพราะบางทีระหว่างการรอเนี่ย จักรวาลอาจจะอยากให้คุณได้พักผ่อน หรือว่าให้คุณได้เคลียร์พลังงานของตัวเองก็ได้ค่ะ เนาะ เพราะบางทีคนเราทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ มันก็มีความเหนื่อยล้ากันบ้างนะคะทุกคน The Moon ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว บางคนตาตาที่สามของคุณเปิดแล้ว คุณสามารถที่จะมองโลกได้ไกลกว่า สิ่งที่คนทั่วไปเขามองกันนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็คุณอย่าได้กังวลนะกับศักยภาพของตัวคุณเอง หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่ คุณไม่ใช่แบบเป็นแมวดำอ่ะทุกคน แต่คุณเป็น เสือดำอ่ะทุกคนเนาะ เหมือนกับว่า คุณจะต้องไม่ไม่ดูถูกความสามารถของตัวคุณเอง ว่าคุณอย่าลังเลสงสัยหรือว่ากังวลในตัวคุณเองว่าคุณทำได้ไหม คุณจะ มีความกล้าหาญมากพอหรือเปล่า คุณมีความกล้าหาญมากพอ ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะทุกคน เพียงแค่ว่าคุณลงมือทำเนาะ บางทีบางคนอาจจะต้องรอช่วงเวลานะคะทุกคน รอช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการที่คุณจะทำนะคะ อีกใบหนึ่งมาสุดท้ายนะคะทุกคน Seven of Pentacles ค่ะ เจ็ดเหรียญเนาะ ในเรื่องของ เอ่อ การที่คุณได้ ลงทุนหว่านหว่านพืชอะไรไว้ก็แล้วแต่ มันมีโอกาสที่ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับ ผลจากสิ่งที่คุณทำนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของผลกำไรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ การงานของคุณ หรือว่าบางคนทำในเรื่องของการเกษตรกรรมนะคะ การปลูกพืชผักต่างๆ ช่วงนี้อาจจะถึงฤดูที่คุณจะต้องได้เก็บเกี่ยว คุณจะได้เงินเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ ต่อไปใต้สำรับนะคะ Nine of Wands ค่ะ เก้าไม้เท้าเนาะ ในเรื่องของความ เหนื่อยล้าอะไรบางอย่าง คุณมีความเหนื่อยล้าในการใช้ชีวิต หรือว่าในการทำงานการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหาเวลาพักผ่อนได้ให้พักผ่อนนะคะทุกคนเนาะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะทุกคนเนาะ บางอย่างคุณลองนิ่งๆดูนะคะทุกคน ให้มันตกตะกอนอะไรบางอย่างแล้วมันจะดีขึ้นนะ ถ้าเกิดว่ามีใครล่อลวงคุณไปทำอะไรนะคะ ให้คุณพยายามที่จะ หาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลศึกษาให้ดีๆเนาะ อย่าให้คนอื่นเขามาหลอกคุณได้ หรือว่าให้เขามาชักจูงคุณได้นะคะ อืม คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะ แล้วคุณก็มีความคิด ที่โตขึ้น นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างคิดว่าอะไรหนักๆที่คุณเผชิญมานะคะ เร็วๆนี้มันมีโอกาสที่มันจะสิ้นสุดลงนะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคนที่มาเจอ random คลิปนี้นะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนอะสามารถทักมาได้ค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore min ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ